In my room, when I take water.
Yes. I order something for
ทดสอบการถ่ายทำ ภาพความละเอียดสูงนะครับ ก็อยู่ที่ระดับ Full HD ในโหมดภาพยนตร์นะครับอันนี้เราต้องการเก็บ ในเรื่องของสีสัน ก็เป็นการทดสอบ ใช้โหมดภาพยนตร์ถ่าย ในครั้งแรกครับ ตอนแรกก็คาดหวังว่าจะเอา ที่ frame rate สูงนะครับ นี้ทำได้ที่ระดับ 30 frame rate นะก็ ยังดีครับ เพราะว่าเรา พยายามถ่ายที่วัดเชียงทอง ด้วยความละเอียดสูงแต่ก็พื้นที่เต็มนะครับ อันนี้คือ ของ iPhone นี่จะจำกัด ในเรื่องของพื้นที่ ฉะนั้นอันนี้เราจะย้อนกลับเดินทางกลับที่พักนะครับ ระหว่างนี้ก็จะเก็บ รายละเอียดไปด้วย อันนี้ภาพดูแล้วรู้สึกว่าสีสันเนี่ย ได้เลยนะครับ ว่าเราเซตตั้ง ของเรื่องการชดเชยของค่าแสง เรื่องของ สีสันแสงเนี่ย เป็นเรื่องที่สำคัญมาก นะครับ นี่จุดชุมชน เป็นร้านเบเกอรี่นะครับที่ คนมานั่ง กินกาแฟอะไรกันครับ บรรยากาศ ฝนฟ้า ก็จะ ประมาณนี้ครับ ถ้าไม่มีร่มเนี่ยคงจะถ่ายทำไม่ได้นะครับ ในร่มเนี่ยสำคัญมาก เพราะว่าใน1สัปดาห์เขาบอก 6-7 วันเนี่ย ฝนตกตลอดนะครับ เป็นช่วงฤดูกาลของ เป็นกลางฤดูฝนนะครับ บรรยากาศที่ร้าน ระหว่างเส้นทางกลับนะครับ ก็พยายามจะเก็บภาพที่ความละเอียดสูงเหมือนกันนะครับแต่ว่าที่เรา ลบข้อมูล พื้นที่ของเกมออก เยอะพอสมควรนะครับพอได้มีพื้นที่ว่าง ว่าการถ่ายทำต่อไปก็จะ มีปัญหา จริงก็อยากจะใช้กล้อง iPhone เป็นหลักในเรื่องของการถ่ายคลิป วิดีโอ ยังได้ระดับกลางนะครับยังไม่สามารถ ถ่ายคลิปยาวนาน ได้เหมือนกับ โทรศัพท์สมาร์ทโฟน Android นั้นพื้นที่เยอะกว่า นี่ลองดูครับเพราะว่าเราจะทดสอบว่ามัน จะมีการกันสั่น เกิดขึ้นหรือไม่อย่างไรนะครับ แต่คิดว่าระบบ iPhone เนี่ยก็จะ ช่วยป้องกันความ smooth ในระดับหนึ่ง ก็จะได้ดูเรื่องของเสียงด้วย แล้วก็ขากลับนี้เราจะไปกดตังที่ตู้ ATM นะครับ กดไว้ เผื่อขาดเผื่อเหลือสักประมาณ500 บาทนะก็ไม่รู้ว่าจะได้เงินกีบเท่าไหร่ เมื่อวานเราพยายามที่จะไป แลก ตัง เงินกีบที่ร้าน ที่ธนาคารพงสวรรค์นะครับ แต่ว่า ธนาคารบอกว่า ไม่สามารถรับบัตรเดบิต ได้เพราะว่าไม่มีชื่อนามสกุลที่สอดคล้องกับ ในบัตรพาสปอร์ต ถ้าเป็นบัตรเครดิตก็จะมีชื่อนามสกุลอยู่นะครับแต่ว่าบัตรเราใช้บัตรเดบิต บัตร ATM ธรรมดานี่แหละครับ เขาบอกไม่สามารถ ที่จะแลกเงินได้นะครับ เราก็เลยให้ ใช้วิธีการ ไปกด รูดที่ตู้ ATM ให้ ในเบื้องต้นผมไม่กล้าใช้นะครับเพราะว่า บัตรที่มีเงินสดมันมีบัตรเดียวนะครับ กลัวว่า บัตร ATM มันจะหายไป ในบัตรดลหรือบัตรนาวเลยนะ ถ้า บัตรเงินสดหายก็คือแย่เลยนะครับเพราะว่าไม่ได้ พกเงินสดไว้เลยนะครับ เพราะนั้น ก็ให้เจ้าหน้าที่ ธนาคารเขามาทดสอบกด ว่าในตู้ ATM จะเป็นมีภาษาอังกฤษภาษาลาวนะครับ ในเบื้องต้นเราก็ไม่กล้าใช้ เพราะ ในวันนี้ก็ เราจะไปกดตังเองเลยเพราะว่า เจ้าหน้าที่ธนาคารเขาได้ สาธิต ให้ดูในระดับหนึ่งนะก็กดตังมาได้ เขาบอกว่าถ้าเอาบัตร เครดิต ไปแลกที่ธนาคารกับเจ้าหน้าที่ก็คือ เขาคิด 2.5% ค่าธรรมเนียม แต่ถ้าเป็น ตู้ ATM นะ ถ้าเป็นตู้ ATM เขาคิด แค่ 2% นะครับ ถูกกว่า 0.5% อันนี้เขาแนะนำว่าอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ ส่วนคนที่ทำธุรกรรมจ่ายเงินออนไลน์นะครับมันจะมีของวันเปย์อยู่นะครับ ผมก็ยังไม่เคยใช้บริการแต่เห็น คนลาวเขาใช้ วันเปย์จ่าย เห็นว่าวันเปย์นี่เป็นแอป จ่ายเงิน ออนไลน์ สามารถจ่ายเงินออนไลน์ได้เป็นส่วนหนึ่งของธนาคารการค้า ว่าประมาณนั้นครับ วันนี้ก็มาเล่า ประสบการณ์ให้ฟังนะครับ ว่าการมาเที่ยวในครั้งนี้เป็นครั้งแรก แล้วก็รู้สึกว่า จะเป็นลาวเหนือที่ ที่ไกลที่สุด ที่ผมได้เคยมาเพราะว่า ก็นั่งรถไฟมาเข้ามาครั้งแรกนะครับก็ประมาณนี้ วันนี้ เราจะเดินทางกลับ ด้วยรถไฟนะครับ ในช่วงประมาณ เกือบเที่ยงครึ่ง เพราะนั้นก็จะมี พนักงานขับรถ มารับ ที่ที่พัก ในช่วง สักประมาณ11 โมงเช้านี้ เพราะนั้นตอนนี้ก็คือไปกดตังค์แล้วก็ต้องไปรอที่พักก่อนนะครับ ก็คงจะประมาณนี้ ตอนนี้ก็จะถ่ายเราจะถ่ายคลิปไปเรื่อยๆนะครับ การใช้โหมด ถ่ายคลิปวิดีโอในโหมดภาพยนตร์เนี่ย มีแค่ซูมระดับ2เท่ากับ1เท่าเท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นวิดีโอมัน3ฟังก์ชันนะครับ0 0.5 1เท่าแล้วก็2เท่า อันนี้ก็ไม่ซับซ้อน แต่เวลาใช้เนี่ย ในโหมดภาพยนตร์ต้องควบคุมแสง ให้เหมือนธรรมชาติที่สุดวันนี้เรา เซตค่าชดเชยแสงเนี่ยที่เป็นธรรมชาติที่สุดแล้วนะครับเพราะนั้นการเห็นภาพจาก iPhone ในครั้งนี้ในโหมดที่ถ่ายทำ ด้วยภาพยนตร์ โหมดภาพยนตร์ ด้วยฟังก์ชันนี้ก็จะ คิดว่า น่าจะ เป็นอะไรที่ดีครับครั้งต่อไปก็จะลองใช้แบบนี้ครับ เพราะว่า1สีสันมันได้2ก็คือเพิ่มค่าลดแสงได้ เหมือนกับ หลักการใช้กล้อง ทั่วไปเลยครับ กล้องก็มี โหมดเรื่อง กรณีถ้าใช้โหมด ถ่ายภาพบุคคลนะครับ กรณีภาพนิ่ง ก็จะสามารถ เพิ่ม ชดเชยแสงได้ หรือจัดการเรื่องสีสันได้นะเพราะนั้นโหมด ของวิดีโอนะเนี่ยตอนนี้ดู จริงๆลักษณะสีสันที่อยู่ในตึกเนี่ยมันจะเหลืองกว่านิดนึงนะครับ แต่ว่า ในกล้องเนี่ย จะ drop ลงนิดนึง แต่ถามว่า แต่ถ้าว่าสีสันเนี่ยก็ยังได้นะครับแต่สายตาที่เราเห็นเนี่ย ตึกเหลืองตัวนี้นี่จะ ในสายตาที่มองเห็นเนี่ยมันจะสว่างกว่านี้ แต่นี้ก็ เป็น กลุ่มสีที่ ถ่ายได้ใกล้เคียงที่สุดแล้วครับ ว่าถ้าตั้งก็ตั้งค่าชดเชยแสงปรับตั้งแต่แรก แต่นี่ก็ถือว่าเป็นการปรับ ค่าที่ ใกล้เคียงที่สุดแล้ว